โอ้ เต็มเต็ม เต็มเต็ม
ด่วนผลการเจรจาไทยกัมพูชาให้หยุดยิงโดยไม่มีเงื่อนไข เริ่มมีผลเที่ยงคืนนี้หลังจากหยุดยิงให้กองทัพทั้งสองฝ่ายหารือกันในวันพรุ่งนี้ในการประชุมไกล่เกลี่ยความขัดแย้งไทยกัมพูชา ที่จัดขึ้นที่บ้านพักอย่างเป็นทางการ ของนายอันวาอิบราฮิม นายกรัฐมนตรีมาเลเซีย ผลการเจรจาไทยกัมพูชา ให้หยุดยิงโดยทันทีโดยไม่มีเงื่อนไขตั้งแต่เวลาเที่ยงคืนของวันนี้ผู้บัญชาการทหารจะต้องจัดการประชุมอย่างไม่เป็นทางการ ในวันพรุ่งนี้เวลา เจ็ดนาฬิกาจากนั้นจะมีการประชุมผู้ช่วยทูตฝ่ายกลาโหมนำโดยประธานอาเซียนในวันที่ สี่ สิงหาคมจากนั้นแถลงการจบลงโดยนายอันวาอิบราฮิมนายภูมิธรรมและนายฮุนมาเน็ตถ่ายรูปจับมือกันเข้าสู่วันที่ห้าของการสู้รบกัมพูชายังคงไม่หยุดยิง เผยภาพวินาทีทหารไทยใช้โดรนทิ้งไข่ทำลายฐานทหารเขมรด้านล่างบริเวณภูมะเขือ ทหารไทยเคลียร์ภูมะเขืออำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษมีรายงานว่าทหารไทยทำลายกระเช้าและบันไดที่ทหารกัมพูชา ใช้เป็นเส้นทางในการขึ้นภูมะเขือและใช้ระเบิดทำลายเสาสัญญาณสมาร์ทของทหารกัมพูชาบนปลายยอดภูมะเขือแนวรบพระวิหารทั้งนี้เพื่อป้องกันและตัดการส่งกำลัง ขึ้นมายึดคืนภูมะเขือขอบคุณคลิปจากพี่เล็กวาสนา ล่าสุด ยังมีรายงานจากเพจ Army Military Force สำรองทหารกัมพูชายิงพลาดโดนพวกเดียวกันในพื้นที่ช่องอานม้าผามออีแดงมีรายงานล่าสุดจากกองทัพภาคที่สองโดยระบุว่า ทหารกัมพูชาทำการยิงพลาดใส่ฝั่งเดียวกัน ในพื้นที่ช่องอานม้าและผามออีแดง ซึ่งคาดว่าเกิดจากการที่กองกำลังหลายหน่วยถูกส่งเข้ามาเสริมกำลังทำให้เกิดข้อผิดพลาดในการติดต่อสื่อสารและยังมีภาพวินาที ที่คาสิโนร้างของเขมรโดนบึ้มเละเห็นเป็นฝุ่นควันลอยออกมาจากหลังคาของคาสิโนเป็นภาพหลอนของนักพนันและพนักงานบ่อนหลายสิบชีวิต ต้องหนีออกจากตัวตึกโดยความจริงแล้ว ไม่ใช่ฝีมือ F-16 ของฝั่งไทยแต่เป็นจรวดและลำกล้อง BM-21 ของเขมรที่ยิงพลาดโดนกันเองโดยจุดบริเวณนั้นซึ่งกองทัพไทยมีการตรวจพบว่าฝ่ายกัมพูชาได้ตั้งอาวุธยิงสนับสนุนเป็นแบบอาวุธวิถีโค้ง ที่บริเวณพื้นที่พลเรือน และสิ่งปลูกสร้างที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับทางทหารซึ่งที่ผ่านมากัมพูชา ใช้อาวุธดังกล่าวในการโจมตีพื้นที่พลเรือนของฝั่งไทยอย่างต่อเนื่องซึ่งนำมาซึ่งความสูญเสียต่อชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนชาวไทยถือเป็นการกระทำที่เข้าข่ายใช้พลเรือนเป็นโล่มนุษย์หรือ Human Shield ซึ่งถือเป็นการละเมิดต่อหลักมนุษยธรรมสากล หลังจากที่ประธานาธิบดีสหรัฐอย่างนายโดนัลด์ทรัมป์ ต่อสายตรงให้หยุดยิงขู่จะไม่เจรจาการค้าระหว่างไทยและกัมพูชาหากยังไม่สงบศึกกันแต่ล่าสุดดูเหมือนฝั่งกัมพูชาจะไม่สนใจสหรัฐเรื่องการหยุดยิงด้วยซ้ำเพราะในวันนี้กองทัพกัมพูชายังคงเปิดฉากยิงจรวด BM-21 เข้าใส่บ้านเรือนประชาชนต่อเนื่องและยิงใส่ปราสาทตาเมืองธมที่เป็นการล่วงละเมิดอธิปไตยของไทยอย่างอุกอาจและไร้ข้ออ้างบ้านเรือนประชาชนได้รับความเสียหายแม้ยังไม่มีรายงานผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตในขณะที่ตัวเลขผู้เสียชีวิตพลเรือนยอดสะสมไปที่สิบสี่รายแล้วกัมพูชายังคงไม่หยุดยิง กัมพูชายังคงยิงใส่ผู้บริสุทธิ์ต่อไประเบิดตกใส่บ้านเรือนประชาชนถนนในชุมชนพื้นที่ทางการเกษตร โรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดศรีสะเกษ ได้รับความเสียหายอย่างหนักและยังคงละเมิดอนุสัญญาเจนีวา ว่าด้วยการโจมตีสถานพยาบาลด้วยการยิงกระสุนปืนใหญ่ตกใส่รพสตแห่งหนึ่งที่จังหวัดศรีสะเกษเคราะห์ดีมีการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยออกไปแล้วการมุ่งโจมตีของฝั่งกัมพูชาส่งผลกระทบต่อขวัญและกำลังใจของเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ที่มีบ้านพักอยู่ด้านหลัง
ណាចាំមើលវាស្រកគេរហូតអស់បានបួន ដប់ទៀតសិន។
และสำหรับท่านที่มีอุปการะคุณท่านใดอยากอุปการะค่าขนมให้กับช่อง Singha ha Channel ก็ทำได้ง่ายๆด้วยการกดปุ่มขอบคุณเป็นรูปหัวใจที่ใต้วิดีโอแล้วเลือกค่าขนมกันได้ตามสะดวกท่านที่กดเข้ามาก็กราบขอบพระคุณล่วงหน้าเป็นอย่างสูงครับส่วนท่านที่ไม่กดก็ไม่เป็นไรแค่เข้ามาชมเนื้อหาก็ขอบคุณมากๆแล้วครับ และถ้าชอบอย่าลืมคนละหนึ่งไลค์หนึ่งคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงมีเงินใช้กันไม่ขาดมือทำกิจการงานใดก็ผ่านพ้นทุกอุปสรรคไปได้ไม่ว่าจะยากแค่ไหนก็ตามและสำหรับวันนี้สวัสดีครับ